CookieLand Shop ร้านเติมเกมราคาถูกสุดคุ้ม มีฐานลูกค้ามากกว่าหนึ่งแสนคนนะทุกคน มีบริการเติมเกมหลากหลายมากมายนะทุกคน เช่น FC MOBILE อาร์ วี ฮะทุกคนเป็นต้นนะ เติมสนุกไม่สุดต้อง CookieLand Shop นะทุกคน ร้านจดทะเบียนตามบริษัทตามกฎหมายด้วยนะ โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม FC MOBILE อีกแล้วเช่นเคยฮะ มาสำหรับคลิปนี้ห่างหายจากการรีวิวรหัสไปค่อนข้างนานนะ สองถึงสาม วันก็นานอยู่นะสำหรับคนดูที่ตั้งตารอดูคลิปของผม ก็สำหรับวันนี้มารีวิวรหัสนะในงบ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทนะฮะ ก็รหัสนี้มีคนจ้างหามาให้นะสองร้อยห้าสิบ บาท ผมเอากำไรเล็กน้อยอะแค่หนึ่งร้อยสิบ บาทแค่นั้นเองอะร้อยบาท เอาจริงๆร้อยบาทไม่ใช่ราคาสร้างบ้านแล้วราคาที่ผมเอากำไรอะเพราะปกติผมขายรหัสผมก็เอาราคาร้อยบาทอยู่แล้ว ไอเดียร้อยไอเดียร้อยทำไปเรื่อย มาก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะทุกคนก่อนที่จะเข้าไปดูในคลิป ก็ได้เป็นกำลังใจให้ผมนะ ผมอยากถึง สองพัน sub ก่อนวันเกิดผม วันเกิดผมวันที่เจ็ดกุมภานะก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยฮะ กดติดตามให้หน่อย มาสำหรับสิ่งแรกที่เราเห็นใน ไอ ดี นี้เลยนะ ก็คือเงิน หนึ่งร้อย เอ็ม แล้วก็เพชร พันเจ็ดร้อย เพชร แล้วก็เวล สี่สิบแปด ก็ ไอ ดี นี้ค่อนข้างมีอายุขัยที่ค่อนข้างนานนะ มาเดี๋ยวมาดูร้านค้าดีกว่า อันนี้ไม่ได้รีวิวนานนะ ไม่รู้เหมือนกันว่าต้องทำอะไรยังไงบ้าง โอเค อย่างแรกมาดูไอ้โทเค็นลีกดีกว่าว่ามีเท่าไหร่ มี แปดพัน นะทุกคน โทเค็นลีก ถ้ามี แปดพัน แล้วดูดูลีกที่อยู่ดีกว่า ว่าลีกที่อยู่เนี่ยเขาเวลเท่าไหร่ มีดานมาเลแลน น่าจะลีกไม่ค่อยมีความเจริญเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมีสูตรในการหาลีกอยู่ฮะ ก็ออกจากลีกนี้เลยฮะ ผมมีสูตรในการหาลีกอยู่ อันนี้ก็สำหรับมือใหม่ด้วยนะ มือใหม่ที่นี่อยากหาลีกหรือว่าคนที่หาลีกไม่ได้ทุกคน แล้วก็ไม่มีเงินในการไอ้นี่ ไม่มีเงินในการไปไอ้นี่เข้าลีกเขา โอเค ให้ติ๊กความเป็นส่วนตัวของลีก คือเปิด แล้วเลเวลให้ติ๊กไอ้นี่ ยี่สิบถึงห้าสิบครับ แล้วก็สมาชิกลีกอันนี้หนึ่งถึงเก้าสิบเก้าคนครับ โอเวอร์เฉลี่ยนี้ไม่ต้องไปปรับนะ แล้วเราก็เปิดไปเลยครับ นี่เราจะได้ลีกเวลเยอะๆอย่างนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม อะไรประมาณนี้แหละ ซึ่งผมว่าเราหาได้มากกว่านี้ ถ้าสามสิบขึ้นเอา โอ้โห กดไม่ได้ โอเค ถ้าสามสิบขึ้นจะมีอยู่นะ ก็ไอ้ที่กูเข้าเลยสามเจ็ดเนี่ย ต้องรีบอะ เวลสามสิบเจ็ดอะ แค่นี้ก็จะได้ลีกดีๆอยู่อะ โดยที่ไม่จำเป็นต้องเสียเงินสักบาทนะทุกคน ก็ถือว่าเป็นสูตรที่ผมได้จากการปั้น ไอ ดี ขายนะ ก็ ปั้นอะ นี่ฮะ บัตรกำนันดาบ แล้วก็เพชรไปอีก สามพันเก้าร้อย เพชรนะ เป็น ห้าพัน เพชรแล้วตอนนี้ เนี่ย สูตรในการหาลีกครับ ถ้าที่ชอบก็กดไลค์ครับ กดติดตาม มาดูที่แลกเปลี่ยนดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง โทเค็นลีกเฟสสอง อ่า ไม่มี เพราะฉะนั้น ไอ ดี น่าจะเกลือ เพิ่มแรงอ่าแต้มอัพแรงมีสี่สิบแต้มครับ สำหรับ ไอ ดี นี้เชื่อมไปทางด้านของเฟสนะ อี เอ ด้วยเหรอวะ อ๋อ อี เอ ตาย เฟไอ้นี่ ไอ ดี นี้ อี เอ ตายอะแล้วก็เฟสก็เฟสเดียวกับ อี เอ ที่ตายแหละ ไม่รู้ว่าตายจริงไหมอะเจ้าของรหัสเขาบอกมาอย่างนั้น ถ้าไม่ตายจริงผมก็โดนดึงรหัสคืนอะ โอเคมา ก็เดี๋ยวซื้อ เดี๋ยวซื้อมาเปิดดีกว่า ไอตั๋ว เอฟ ซี เนี่ย ก็ขออนุญาตเปิดนะครับ เจ้าของ ไอ ดี มาครับมา วอล์กไหมอือหือไม่วอล์กว่ะ ขอแบบแต้มขึ้นหน่อย แต้มขึ้นหน่อย นี่แล้วแต้มขึ้นมาสิบแต้ม อื้อหือเกลือแน่นอน มาเลส เอลิสัน มาเลส โอเคมาดูทีมดีกว่า เสียเวลามาค่อนข้างเยอะละสำหรับทีม โอเวอร์ ร้อยสิบหก ตา ที วาย เลเวลสามแล้วนะ แล้วก็การแข่งขันฉลอง การไอ้กิจพรีเมียร์ลีกเนี่ย เลเวลสอง คิกออฟก็เลเวลสาม ก็มีแค่นี้นะสัปตา สำหรับสามประสานแดนหน้าเป็นเลวาโด ยูเซบิโอ แล้วก็ลุยฟิโก้ ก็ใช้ได้นะ แต่ว่าอย่าใช้เลย เนี่ยลุยฟิโก้กับริวาโดมันเป็นแบบ มันต้องสลับกันนะเอาจริงๆอ่ะ ไอ้นี่ไง อาร์ ดับเบิลยู ถาดขวา แล้วก็ แอล ดับเบิลยู ถาดซ้ายอ่ะ มันไม่ได้ มันต้องสลับกันอ่ะ คือมันเป็นสายเปิดบอลอ่ะ แล้วคือกองหน้าเป็นยูเซบิโอที่ส่วนสูงเพียงแค่ร้อยหกสิบหรือร้อยเจ็ดสิบกว่าร้อยเจ็ดสิบห้าโอ้โห ก็เล่นได้ ถือว่าเล่นได้ครับ แล้วก็มีซิโก้บอกเลยว่าตัวนี้ตัวอัปปีมากครับ ผมเจอมาแล้วครับ ตัวอัปปีจริงครับ คือแบบมันคมมากอะเอ้าไอ้ที่กูโดนละ โอเคครับมา กูได้ กูได้ เอ้า โอเคชะตากรรมก็น่าจะรู้อยู่นะว่าเป็นยังไงครับทุกคน โอ้โหชะตากรรมก็น่าจะรู้อยู่นะ อี เอ ตาย นี่ครับ อี เอ ตายครับ น่าจะรู้อยู่ครับชะตากรรมจะเป็นยังไงต่อไปนี้ของผมอะ ก็ ทีมจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูที่ตลาดกันก่อนนะครับ ก็รู้ชะตากรรมละ ตลาดนี้เป็นยูเซบิโอขายได้นะแปดร้อยล้านริวัลโดขายได้สองร้อยล้านตีเอสามร้อยล้าน แล้วก็ฟานไดสามร้อยล้านนะ แล้วก็โจชัวคิมิอีกสองร้อยล้าน ตีไปหกร้อย แล้วก็แปดร้อยแล้วก็ไอ้นี่แปดร้อยเป็นพันหกร้อย เอ็ม นะ รหัสนี้พันเจ็ดร้อย เอ็ม พันเจ็ดร้อย เอ็ม โอเวอร์ร้อยสิบหกนะทุกคน ก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยในราคาร้อยสี่สิบบาท ถ้าไม่โดนล็อก ซึ่งผมว่าอีกสักพักหนึ่งน่าจะโดนลบรหัสประมาณนี้นะทุกคน ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บอกเลยว่าคลิปนี้รอดยากครับ เจอกันนะครับ โอ้โห เรารีบจนเราลืมแบบดูอะไรไปหลายอย่างจัด เดี๋ยวผมมาดูไอ้นี่ก่อน เออ เดี๋ยวผมต้องมาดูแลไอเทมในไอดีก่อน เออ แต่เรารีบจริง มาบอลนะ โอเค ชุดมีแค่ฉลองครบรอบสองปีอะที่มันแล โอเคครับ แล้วก็มีชุดฉลองครบรอบหนึ่งปี แล้วก็มีชุดสงกรานต์ โอ้ ลิฟคูหนึ่งเก้าแปดสี่ เนี่ย ตัว rare item นะครับ ชุดฉลองครบรอบหนึ่งปี แล้วก็ชุดสงกรานต์เนี่ย rare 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 แต่ชุดไม่ค่อยสวยเสียดาย แต่ของ rare นะ คนเข้าหากันให้ควักเนี่ย มาแล้วก็ถ้า โปรไฟล์น่าจะมีเนี่ย เนี่ยมี มีโปรไฟล์ฉลองครบรอบหนึ่งปี แล้วก็มีบอลลงดอร์กิจหิมะมหัศจรรย์ฤดูหนาว Trick or Treat โอ้โห มีครบเลยนี่ว่ะ Team of the Year ปีที่แล้ว ไอ ดีก็มีอายุนี่ว่ะทำไมเจ้าของทำตัวอย่างเงี้ย ก็เจอกันคลิปหน้าฮะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับ เจอกันครับ ก็น่าจะไม่รอดละ ไอ ดี เนี้ยโดนดึง เดี๋ยวอัปเดตให้นะครับ หลังจากลงไปหนึ่งวัน เดี๋ยวอัปเดตให้ แต่ก็ขายไปละ ไม่รู้ว่าเจ้าของ ไอ ดี คนใหม่เขาไอ้นี่เล่นหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน